จะเอาเกี่ยวอ่อนอีนเราไม่แต่บัตรมานเอนัทโกยอิน,น,นสายสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะมันมน,มนี่ฮ่าสีมะเขือต้นเถอะนาลดนาจากอันนีกก้นะจ๊ะภาษาโซมีเขาเสื่อมว่าปุสกุลีนะจ๊ะ ไม่ได้กัดสีผ้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆมาเฮ็ดอีกจ้ะฮอกเฮ็ดมาสองสามเมื่อแล้วด้วยจ้ะแต่ว่าสี่งใหญ่มอดนี่เฮอกกับกระเห้เขาเฮ็ดห้เนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหญ่แล้วก็ที่มันเปื่อยมันอันนี้แห้งจ้ะฮาก็ไปเขาเฮ็ดห้แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนี่ยหน่อยฮาก็เฮ็ดเอาเองจ้ะพี่น้องมาจ้ะพี่น้องมาเฮ็ดกันนาจ้ะเขาสิประกอบอ่าค้นท่อหนาจ้ะพี่น้องทีไรเสาบนโช่วยบนหันนะจ้ะเขาสิมาประกอบ เข้ากันจ้ะนี่เนาะจ้ะเนานี่จ้ะทกยางมันก็ต้องใส่เบิดเด้อจ้ะพี่น้องนี่สารพัดสารเพชรนี่พี่น้งบ่ได้ง่าะจ้ะพี่น้องเพราะว่าแต่ว่าอีพอเป็นผู้เพิ่นผู้ถอดออกแต่ว่าต้องจําให้ได้เนาะจะว่าเฮาสิอีหยังเป็นอีหยังเอาหยังใส่หม่องใบนี่อ้ันนี้ก็กเเสาบนก็บรู้จักของมัจ้ะแต่ว่าก็ซยอีพอเฮ็ดนําจ้ะ it take out before h a to do Ai kalkuleiden muuttaa kaksi. Mä en enää muista, mitä sitä näkyy. on oikein koko tähän, mutta kato hat short and long. Tämä on so, hieman. Joo. No. Hat short and long, that's why. Minä en muista, what for back, for short. Did long have to be here? Uh, selvä. Because they don't have somewhere for control. No, okay, okay, hyvä. ก u t half back. Mm ี hmm. yeah, be, on, not, ่มีงแล้วก็ a า a จะต u ้เซ r อะ e รเด่น e มาเลตห้าคบใช่ a h ตูวินี้เด้อคับพี่น้องเบงได้จ้ะอันนี้น o t t ่มันเปือยเลยนะจ้ะพี่น้องนี่มันเปอยแล้วเนาะมันเปืือยมันขึ้นสนิมหลายจ้ะที่นี่ฮักก็เอามาลางอแล้วก็ฮักก็ไปใส่ขาเอิญมาอาซินะจ้ะอันแห่สนิมมะดองนะจ้ะแล้วก็ฮักก็ไป เอาใส่เขาเรียกว่าสิ้นนะจ๊ะภาษาไทายจะบ่กงงว่าเป็นอีหยังนะจ๊ะเกินว่าสิ้นห้าใส่แล้วมันก็จะเป็นสีเหนียวมากจ้ะทว่าห้าสีเห็ดให้มันเบิ่งไมหมหรอกคือน,นี่ให้มันบ่ให้สนิมนขึ้นง่ายจา้ะเบิ้งลยจ้ะมันตะปูตะปำนี่มันเต็มสนิมนะจ๊ะเพาก็าไปเห็ดใหม่จ้ะอันนี้เ้าเห็ดเราเองจ้ะลองอันท,ที่สองแค่ตู้เบี้ย่ Kyllä. Nyt heillä on vähän vettä ongelmaa. mitä? Ei, kyllä ne on uusia, mutta ne on kasvua. Sillä kyllä mä oon พี่น้องน็อตเก่าๆมันก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้ะมันก็สิมีเตษณนาะจ้ะเนิมมันก็นิมขึ้นกเปื่อยนะจ้ะก็ต้องไปเฮ็ดใหม่บางอันเฮาก,ก็มันบ่มีเฮ็ดได้เฮาก็่ใหม่เนาะจ้ะพี่น้องนี่คือรถเกา่าอีหลีจ้ะ ตูรัสบาคนตรัสบาในในี่ัสบา้ตรัสบาโ่สร่งเดยวี่สตอนนี้จะเป็นข่าวันมันนะอยาให้มันมีความรอหลืเขอไปได้ง่ายๆกพี่น้อง they don't turn them strong on the leaf like that. Tänne minä sanon, että on parempi, että me laitetaan vähän rasvaa, niin se ne, tänne näin, niin se ne, uh, because we have to move them, but they can go to get a, uh -huh. can vähän rasvaa, mm -hmm. minä mietin parempi. Joo, ne ei kannata, että ne tuot. Mä tekän No ja sitten tämä pitäisi, mutta kun mä en tiedä, mitkä putit sinne on nyt sopiva. Kun ne nämä pitkät pultit, kuitenkin. Näyttää mun mun monta. mun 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 พอหยเสนมมนไวนะจ๊ะมันจะเป็นมันนั่นแถวต้องก้รูร่องบอส after we have to open again มีนมีติ because this i s one this this one h a v too much and this not so not so many so ม um นียติดแต่มัน have to be inside car long Yo, this this too short. I see now. Yo, mm -hmm. yo, they are they are not go all in. Yo, yeah. Yo, so we don't we do right. Wrong, wrong box. Have that piece yet? There cannot. That's why you cannot do that. Have to protect this part from there. Another side. Mm -hmm. This side, I don't remember what side this has to be. Left side or right side? I think it has to be this way. Yeah, oh, no. look at the same size but they are... You don't have to look at Yeah but that's not going cool, there. Yeah. How many bulbs you have there? Mm -hmm. How many bulbs you have there? All? Joo, so, you cannot do up yet. Yeah, kai. Oi tämä Oh, Tama, way. This one you have wrong Jo, Hmm? täytyy auki vielä. Sinä et oo kattonut. Mä minä tuolla sama? No niin. Hän can on can ensin. Katopas tänne, mitä tapahtuu täällä. Mm. ต้อ oh, oh, okay. t ทำต้องดูดิหลังจ o ก t ำต้องด n รผม่รูว่าีกี่ o m e ้ h i n g i ้อเปิดอะไรบ e งอย่ e งถ้า t ไม่ไตองไปถามพี่น้องก่้องทีเลยอีพอก็บจบ่ดบเตรจักพี่น้องเป็นไดเนาะีน้อจิถอกเอาโตดเอาสดเขาจักเถ่อบอน เวลาเพิ่นเอาออกมันก็เปื่อยนะจ้ะแล้วเปื่อยแล้วก็บ่เฮ็ดวิดีโอไว้จ้ะก็เลยสิต้องใส่ความพยายามจังจะว่าเออสัไปเนาะนี่เนาะหลายจะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้ะตอนเพิ่นถอดออกจ้ะ พันนี้เอากับสิบประกอบผ่าคือเกอนน่าจะเบิ้งได้พี่น้องเบิ้งเป็นบอจ่านี่นี่จับพี่น้องมันไงบอจ่มันกระจำยากจะจับวันแล้วกระได้ยวนได้แล้วกระตูนน่าจะพี่น้องถอดออกเราเป็นหลายปีแล้วได้จับที่เรได้เห็นมันจะมาเริ่มเห็น ไนาจ้ะโอ้ยไ่ไปเทละอันสองอันน่ะละจ้ะอุ้มไนี่ก็เพราะว่าพ่ออยากให้อันนั้นไปขูดนะจ๊ะบโบว่างหรือไงถึงบ่ออยากให้ท่นไปขูดก็ผื่นเด่พี่น,บบน,น้องอันท่านไม่น่าจันน้ำมีนะา a e ตุกขะตวัดตัอินซตุกขะตั

บัตรมาเอ็นับกอินสซดอยู่นไอลูกอยากนันเป็นห้อยนะจับพี่น้องป่อยักมี คือผมมันเป็นไรนะนอยดีทาย to d ูดิสลบนี่จ้ Same, no look inside huh? if you try to do that you can do all day oh. yeah. no? good luck it's not cool yeah. what what you do now let's cut off. look here oh. do you see now? ดูดูวีอินส์ไงก็ดูรูวีอินส์อันนี้รูวีอันนี้ว่าหันอินซด์อันนี้แคนเทิร์นวินาน่่ะกอยู่แนเทร์นเโอันนเเจ็เดโกอเลยเจททนกอนสยทเจที่น่าทโอินสายเลยเาโอิีด้อยจ้ะพี่น้องต้องเอิา่เจ็บแนในคลิปเด้อจ้า